โซเชียลแห่จับพิรุธบ้านลูกสามเปิดบทสนทนาปิ่นเจ้าขุนประโยคเดียวชวนสงสัยทั้งไอจีตกเป็นประเด็นที่หลายคนฮือฮาอย่างมากเมื่อคู่รักดาราดัง ปิ่น เก็จมณี และเจ เจตริน ถูกโยงเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าแล้ว ซึ่งเพจจับโป๊ะดาราก็ออกมาใบ้เพิ่มเติมว่าวันหยุดไม่ได้หยุดเนี่ย ต้องเสือกเอ้ย ต้องรู้เรื่องอีกละ แรงมาก UFO บอกว่ายังมีอีกคู่ที่เลิกเพิ่งเซ็นใบหย่าไปหมาดๆเมื่อนี้ขนาดลูกโตหล่อระดับเทพสร้างขนาดนี้ UFO บอกว่าผัวตัวดี เวลาออกไปข้างนอกก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้เมียรู้จับได้ก็จบทันทีเสียง UFO เดียนละเหนื่อยมาก อยากอาสาดูแลลูกชายทั้ง3ให้เอง ฮ่าฮ่าสรุปใครวะ อีกคู่ที่เลิก ซึ่งหลายคนยังคงรอทั้งคู่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ก็พากันไปจับพิรุธกันก่อน กับโพสต์เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 66 ของน้องเจ้าขุนที่โพสต์ถึงคุณแม่เนื่องในวันสตรีสากล โดยระบุข้อความว่า Happy International Women's Day Love you so much XX สุขสันต์วันสตรีสากล รักแม่มาก ปิ่น เก็จมณี I love you to the max Thank you JK แม่รักลูกมากขอบคุณเจ้าขุน น้องเจ้าขุน Only girl that will never break my heart คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่มีทางทำให้ฉันเสียใจ ปิ่น เก็จมณี and only three for you that always here for me มีแค่ลูก3คนที่อยู่ข้างแม่เสมอมา อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้รอฟังจากปากพ่อเจแม่ปิ่นดีกว่าจ้า ขณะที่ปิ่น เก็จมณีกับสามีเจ เจตรินที่คบกันมา 28 ปี แต่งงานนานกว่า 22 ปี และมีลูกชายด้วยกัน 3 คน ถูกโยงแบบงงๆนั้น ปิ่น เก็จมณีได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพรอยสักเป็นชื่อลูกชายทั้ง 3 คน คือเจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทรเป็นภาษาอังกฤษไว้ที่กลางหลัง และยังสักคำว่า Self Love พร้อมติดแฮชแท็กคำว่า #SelfLove ที่แปลว่ารักตัวเอง ทั้งแชร์คลิปการ์ตูนลงใน IG Story ที่มีข้อความภาษาอังกฤษระบุแปลได้ว่าฉันไม่ได้เสียใจ แต่ฉันก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกัน ตอนกลางวันฉันก็ยังยิ้มได้และขำๆไปเรื่อย แต่บางทีพออยู่คนเดียวตอนกลางคืน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวฉันเองรู้สึกอย่างไร และได้โพสต์ภาพอาหารขณะที่สามีเจ เจตรินก็เข้ามาคอมเมนต์โต้ตอบกันเหมือนปกติ